นะ เรียนรู้ตลาดหุ้นกัน นะ ตลาดหุ้น หุ้นอเมริกากับหุ้นยุโรป
Analyst said markets react continued positive decision. Christian Parent of Morgan Stanley Wealth Management
อืม
And what I mean by that is that we're expecting real better growth than twenty twenty-six. But at the same time, we're also that we realize higher growth, we realize a rate of margin rate rate stable.
เนี่ย คือระบบหุ้น นะคะ การ ที่เราจะเล่นหุ้นหรือทำความเข้าใจกับตลาดหุ้น World Trade Stock Exchange นะคะ เราต้อง พยายามเรียนรู้ทุกช่องทางนะคะ ซี เอ็น บี ซี จะ โชว์ให้เราได้เห็นนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซี เอ็น บี ซี นะคะ ไม่ว่าเราจะเปิดจากคอมพิวเตอร์ เราจะใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาในการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำตลาดหุ้น แทงหุ้นเล่นหุ้นไม่ว่าหุ้น เอ ไอ Tech หุ้นน้ำมัน หุ้นพลังงาน หุ้นไฟฟ้า Energy ทุกอย่าง อุปโภคบริโภค หยูกยา เรามาเรียนรู้กันทางช่องทางนี้ด้วยนะคะ ซี เอ็น บี ซี สอนเราได้นะคะ สอนเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุดยอดนะคะเพื่อนๆ การเรียนรู้เกี่ยวกับทำการตลาดหุ้นทำการ เอ่อ เราจะเป็นนักเล่นหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นเริ่มต้น หรือเป็นผู้ที่ชำนาญแล้วอะทุกอย่างมี win-win แล้วก็มี lose นะคะ มีได้มีเสียนะคะ มันอยู่ที่เราจะใช้วิจารณญาณนะคะ
And in line exactly that scenario. We have job gains that have moderated. We have inflation that has moved up. And that's okay for right now because the unemployment rate has been sloping out, the bottom has gone up, and inflation, while I would say is still High is not at the back door anymore. But one of these signs of the stagflation environment is going to break. The Fed is not gonna have the same
เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่พี่คิม กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดกับทำการวิเคราะห์ตลาดหุ้นนะคะ กำลังเรียนกำลังศึกษาในการวิเคราะห์ตลาดหุ้นนะคะ เราต้องใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเก่ง ถ้าคุณทำงานอยู่คนเดียวนะคะ ต้องใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วย แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับช่องทางของ ซี เอ็น บี ซี ทำ World Trade Stock Exchange โดยตรงนะคะ Channel นี้ เป็น Channel ที่ สอนพี่กิมได้มากเลยนะคะ ซี เอ็น บี ซี เกี่ยวกับ World Trade Stock Exchange นะคะ ยุโรปและอเมริกาและอาเซียน นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ นะคะ ช่องทางง่ายๆนะคะ เรียนรู้ตลาดคริปโต ตลาดบิตคอยน์ สารพัดเลยนะคะ ตลาดหุ้น ซี เอ็น บี ซี สอนเราได้ค่ะ